เข้าไปชาร์จแล้วครับ BRU set up ไม่ต้องมีอะไรเยอะครับโถมทั้งตัวแล้วมาอีกแล้ววาสนาภาพเดิมๆเลย
โอ้ยชงมาอย่างนี้ FW รับมาให้3คนวัฒนายังรอดอยู่ตัวเปิดรอดอีกแล้วแล้วเป็น normal ที่น็อกดาวน์ด้วยครับโอ้โหเป็นโมชิที่ยิงลอดหน้าต่างเข้ามาจากไหนเนี่ยตามมาต่อตรงนี้วัฒนาคนเดิมอีกแล้วครับเปิดหนึ่งน็อกดาวน์เพิ่มเติมเข้ามาแล้วขึ้นโถมเลยครับไม่รู้ว่านี่คือกัปตันทีมในตอนนี้หรือเปล่านะทุกครั้งที่เข้าเขาทำได้ตลอดแล้วรอดกลับมา
โอ้โห ยอดมนุษย์
ถ้าพูดถึง attacker ที่โดดเด่นที่สุดในโปรลีกนะครับต้องคนนี้เลย BRU วาสนาคนอะไรวะแม่งโคตรเก่งโคตรตึงล้มโคตรยากครับผมก็เลยจำ combo skill ของวาสนามานะครับมีอันโตนิโอทัศยะซานิแล้วก็แอนดรูครับคุณผู้ชม
Okay.
โดย combo skill เซตนี้นะครับจะมีค่าป้องกันเกราะเมื่อกดใช้ skill นะครับรวมกันถึง 90 หน่วยครับคุณผู้ชมครับนี่ฮะเป็นเหตุผลที่ทำให้วาสนาเนี่ยล้มยากนะครับเพราะว่าเซตนี้ค่อนข้างจะถึกนะครับผมแล้วก็ยังมีทัศยะเนี่ยเอาไว้จุกเอาไว้หนีนะครับเพื่อรอเพื่อนมา support ด้วยนะฮะก็มาดูกันนะครับว่า combo skill เซตนี้ถ้าอยู่ในคนธรรมดาไปเล่นใน rank นะครับจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะไปลอง combo skill เซตนี้นะครับใครอยากดู
Okay.
combo skill ของใครนะครับในนักแข่งโปรลีกเนี่ยก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับเดี๋ยวผมจะทำให้นะฮะสวัสดีครับผมสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านกันด้วยนะครับแหมช่วงนี้ GM เอาของมาขายเยอะมากเป็นกิจกรรมใหม่นะครับไม่รู้กิจกรรมอะไรแหละแต่ถ้าทุกคนนะครับต้องการไอเทมตัวไหนไม่รู้จะเติมร้านไหนดีนะครับขอฝากสปอนเซอร์ใจดีของผมไว้หน่อยครับร้าน PowerPay นะครับร้านนี้ตาเติ้ลการันตีคุณภาพเปิดให้บริการมาแล้วกว่า 7 ปีนะครับเติมถูกกว่าเติมเองเติมง่ายเติมไวด้วยนะครับที่สำคัญเปิดตลอด 24 ชั่วโมงไม่มีวันหยุดครับคุณผู้ชมถ้าใครต้องการจะเติม add Line ไปได้เลยครับ @powerpay นะครับหรือว่าคลิกลิงก์ด้านล่างนี้ก็ได้เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้นะครับผมแล้วก็ตอนที่ทุกคนเติมเนี่ยอย่าลืมใส่สนับสนุนช่องผมด้วยนะครับผมจะได้มีผลงานนะฮะซื้อขายไอดีเกมอย่างไรให้ปลอดภัยต้องที่นี่เลยครับเพจซุปไก่ช็อปรับซื้อขายไอดีเกม Free Fire และ ROV นะครับราคาเริ่มต้นเพียง100 บาทเท่านั้นรับซื้อแบบไม่อั้นนะครับผมงบไม่จำกัดฮะแถมยังมีเว็บด้วยนะครับสามารถกดคำสั่งซื้อได้ในเว็บได้เลยนะครับผมใครสนใจก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะฮะเพจจริงต้องมีผู้ติดตาม 100,000 คนขึ้นไปนะครับระวังพวกแอบอ้างด้วยนะครับคุณผู้ชมตอนนี้ก็เข้ามาในเกมแล้วนะครับผมวันนี้เราก็มาเล่น combo skill ตามนักแข่งนะครับ BRU วาสนา attacker ที่โดดเด่นที่สุดในโปรลีกนะครับคือโดดเด่นมากเก่งมากล้มยากมากเลยคนเนี้ยทุกคนคือเขามีทัศยะเอาไว้จุกนะครับแล้วก็เขาเล่นฉลาดนะคุณผู้ชมนะใครอยากดู combo ของนักแข่งคนไหนนะครับก็คอมเมนต์บอกผมได้นะฮะช่วงนี้ก็ไม่รู้จะทำอะไรด้วยแหละ <laughs> คอมเมนต์บอกมาได้เลยนะครับผมเดี๋ยวเรากลับมาที่ combo เซตนี้กันก่อนครับเซตนี้เนี่ยก็จะมีซานิอันโตนิโอนะครับทัศยะแล้วก็แอนดูนะคุณผู้ชมนะเซตนี้เนี่ยมันจะหนักไปทางเซตถึกนะครับเพราะว่ามีค่าป้องกันเกราะรวมกัน
Okay.
90 หน่วยถ้าเราใช้ skill กดใช้นะครับผมมีซานิกับอันโตนิโอนะที่เป็นเกราะส่วนแอนดูนะครับเกราะก็จะหนาขึ้นนะครับถ้ายิงโดนเกราะเนี่ยแน่นอนหนาแน่นอนครับแต่ส่วนใหญ่และใกล้ๆมันโดนขาทุกคนผมคิดว่าต้องเอาไปกัน4คนนะครับผมสำหรับแอนดูมีตัวลงอ่ะทุกคนบ้านนี้มีนะตัวหนึ่งนี่ไงตัวหนึ่งเขาหัวอุ้ยจะตายอ่ะไม่ตายเฉยไม่ตายให้เราหน่อยละเพื่อนไปชูก้าไปกิน
Okay.
เนี่ย ไปครับ มีสวนวะเอาแล้วทำไมเลือดเราไม่ลดอ๋อโดนเกาะนี่ไงอันตัวเดียวเป็นไง ไปไหนของมันวะ ปึ๊บ นี่ไงดาวหนึ่งสวยสวยกระสุนหมดชิบหาย ต่อยเอาแล้วกัน ด้านหน้ามันมี3ตัวนะครับที่มันลงนะผมว่าตีมันนี่แหละ แล้วตีนี้เป็นงานด้วยฟังกันไว้ก่อน เผื่อมันชุบมานะครับมันลงศพเดิมเอาเบอร์หนึ่งโดนอะไรวะน่ะ มันไม่ดันมาผมว่าไม่น่ามานะมั้งผมก็รอมันดันมานานแล้วนะผมจะค้ำหนาๆเหมือนวาสนานะแต่ไม่ต้องหวังนะครับว่าฝีมือผมจะเท่าเขา <laughs> คนละชั้นแล้วกล่องนี้ไม่มีใครเปิดด้วยไงประเด็นเดี๋ยวเราเปิดแล้วละกันเพื่อได้แคมชุบ วิเกาะ3แต่เรามีแล้วอะมาให้เพื่อนแล้วกันครับผม อัพเกราะเลยครับจะได้เป็นเกาะ4เกาะ4อันดูน่าจะโหดอยู่นะอุ้ยแต่บวก1เอง เพื่อนในแรงไม่ค่อยมีคนเอามานะแอนดูผมสังเกตหลายเกมละ คือไม่ค่อยมีคนใช้แต่นักแข่งใช้กันเยอะมียิงขวามือครับ มาเรารับบทวาสนาแล้วตอนนี้บุกเดี่ยวเว้ยมีตัวลงด้านหน้าเราผมไหวอยู่ไม่มีปืนในตัวเนี้ย กิ่งจังคนไม่มีปืนเนี่ยนี่ไง ปึ๊บงงเด้งงเด้วัยรุ่น โอ้โหไม่น่ารีแม็กไปติดรีแม็กไง
Double kill.
ไปติดรีแม็กไงถ้าวัดไปเลยน่าจะตาย อย่าแป๊บครับยังมียิงอยู่นะด้านหน้า แล้วเพื่อนตามมาซ้อนแล้วครับผมไงวิ่งทางขวาตัวหนึ่ง วิ่งนี่ตัวหนึ่ง ปึ๊บ สองตัวเลยนะยิงกันเปล่า เจ็บอยู่ ดาวหนึ่ง อีตัวเมียตัวหนึ่ง เพื่อนไม่ช่วยถล่มหน่อยวะเพื่อน โอ้โห
Triple kill.
ไม่ตายด้วยแม่งชุบกันได้แน่เลย แป๊บนึงนะเข้าหินก่อนครับคุณผู้ชม เฮ้ย อุ้ยแม่งโดดหนีไปเลย อ้าวผมโดนลาดผมโดนมาลาดเสร็จมันโดดหนีผมว่า21นัดไม่พอนะโทก้อนแม่งยิงทีละ3นัดอะ อุ้ยสกา3ครับมาขอละกัน อุ้ยนี่โดนเต็มเลย เพื่อนอย่าเก็บมัวตัวนะ แล้วมันยิงกันด้วยปะเมื่อกี้3ตัวครับในโดนข้างบนเปล่าวะนี่ไงผมว่าละแม่งแวบไปแวบมา ทำให้สับสนเรียบร้อยแตกหนึ่งสวยๆ ปึ๊บชาร์จเลยครับ นี่ไง
Quadra kill.
ตายมาดิ
Dominating.
ลูกซองเราไม่เพียงพอครับ ขอซื้อเลยแล้วกันมี300อุ้ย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 ชิบหายละ เนี่ย อุ้ยมีท้ายมามีเท้ามา ใกล้ๆครับซ้ายมือ เนี่ย ดาว ตายไปซะเพื่อนตายไปซะ แม่งเกมโคตรตึงดูดิ แล้วใครยิงกับเพื่อน นี่ไง ตาเพื่อนดาว อ้าวชิบหายโดนลาดอีกแล้วแล้วตรงไหนมันลาดเราวะ นี่ไงมันซัดเพื่อนล่วงมาแล้ว แป๊บนึงนะเข้ากำแพงก่อน ขอหาตำแหน่งมันก่อนครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเปิดโดรนก่อนฮะ แม่งเราไม่เห็นมันอ่ะ นี่ไงผมว่าแล้วผมได้ยินเสียง ฟืบ หมดตี้ ตัวนี้ตัวเดิมปะผมคุ้นๆเหมือนเคยยิงมันว่ะตัวเนี้ยไอชุดนักแข่งเนี่ย เหลือเล็กแล้วแหละ ผมว่าทางขวาเนี่ยมันต้องมีตัวมานะผมว่านะ วางกระโดดก่อนเว้ยนี่ไงชิบหายละ ฟืบ ฟืบ มาดิดาวหนึ่ง ไป อะไรที่ไม่สำคัญก็ทิ้งๆไปก่อนแม่งกระเป๋าเต็มผมว่าละแม่งเก็บยามา20กล่องไอ้บ้าเอ้ย <laughs> เก็บมาทำอะไรวะเป็นหมอสมุนไพรหรือไง เฮ้ย ฝ่ามือ เนี่ย เว้ย เว้ยผมว่าบนหินแล้วเนี่ย เนี่ย ดาวหนึ่ง เหลือตัวหนึ่งครับ ชาร์จเลย หมดดิ มาดิ เฮ้ย ไม่ใช่ นี่ไงในโดนมี ข้างบนหรือเปล่า ข้างบนจริงด้วย โอ้แล้วยิงมันไม่ได้อะอะไรวะทำไมเดี๋ยวนี้ร่มยิงยากวะ คนกลางร่มอะเมื่อก่อนแม่งเข้าหัวง่ายมากเลยนะ อุ้ยนี่ไงมีตัว บนบ้านครับ เอามุมดีๆก่อน ไปช่วยไปกินเพื่อน วิวโดนสาม โดนสามเลย ผมกดปลาไปแล้วอะไรของมันเนี่ย มาล้มสักตัวหนึ่งอะผมขึ้นเลยวิโดนวิล้ม ปึ๊บ นี่ไงทัศยามีประโยชน์ตรงนี้แหละ ดาวมาดิอุ้ยมันลัดผมหมดเลยมันคนละตีเหรอ มีเท้าขึ้นกับเพื่อนอยู่นี่ว่ะ ข้างในครับ นี่ไง สวยมันสวย ข้างบนอะทุกคนมันยิงข้างบนเอ้า ใครโดนกับระเบิดผมวะผมวางไม่ต้องไงวะ <laughs> ตายไปเพื่อนตายไป เปิดล่าเลยแล้วกัน จะได้เห็นตำแหน่งมันนะครับจะได้รู้ คือผมจะชาร์จแต่ผมกลัวหลังว่ะทุกคน ไม่รู้เพื่อนเคลียร์หรือยังเพื่อนดูรอบหรือยังไม่รู้เราไม่ได้สื่อสารกันด้วยไงไม่เป็นไรเดี๋ยวเราขึ้นชาร์จเลยแล้วกันครับเหลือ9คนสุดท้าย ยังไงตัวหนึ่ง อุ้ยมันไอวอลได้ไม่มีคนเหรอ เว้ยนี่ไง เว้ย อุ้ยตายถ้าผมยืนวัดไปอย่างนี้ผมได้คิวเลยนะตัวเนี้ยว้าว เหลือตรงนู้นแหละไอ้กระจุกนู้นแหละผมว่านะ ไปครับ ชาร์จเลยแล้วกัน หลังหินนี้แน่นอน นี่ไง ลองเพื่อนเอาเอง วันสุดวันสุดตาย นี่ไง วิธีโซนเนี่ย มาดิ เอาชนะ ที่หนึ่งเฉยอ๋อ แม่งได้หมดอ่ะคือแบบมันมีเกาะคอยป้องกันด้วยอ่ะทุกคนคอมโบเซตนี้อ่ะมันเหมือนมันรู้อ่ะทุกคนก่อนที่เลือดเราจะลดมันต้องโดนเกาะก่อนถ้าไม่โดนหัวนะ เกาะแม่งก็ดีนะครับซานี่กับอันโตนิโอนะ คือนักแข่งเขาใช้กันเยอะซานี่อ่ะตอนเนี้ยนะครับผม ใช้คู่กับทัศยะโคตรดีก็จบลงไปแล้วครับคุณผู้ชมสำหรับคอมโบสกิลของ BRU วาสนาอยากดูของใครนะครับคอมเมนต์บอกกันได้นะฮะ ก็ประมาณนี้ครับทุกคนคลิปนี้สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบายครับทุกคน